สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวกี้กับสิพามายามปลาไหลคือเก่าค่ะมื้อนี้จนแดดออกสวย
<laughs> สวัสดีครับ
ตื่นสวย
สวย
ตื่นหลังเด้อหลังแดด
หลังแรก หมาในเด้อปู
ตื่นหลังแดดค่ะ
หลังที่หนึ่ง
หนึ่งสองสามโอ้
เอ้ยเอ้ย
ได้อยู่ค่ะทุกคน ได้อยู่จักโตวะ สี่โตค่ะสี่โต
ก็หาตัวหน่อยเนาะ
อืม
สี่หรือหานี่แหละครับบ่แน่ใจ ไปครับต่อไปเลยหลังที่สอง นี่ทางนี้ ทางนี้ บ่ได้เอามาหลายเลยครับมื่อนี้เอามาเจ็ดหลัง เพราะว่าเนี่ยมันคำ ไปใช้อีกบ่องหนึงอ่ะนะบ่องหนึงลงไว้15หลัง
มีสองหลัง
สองหม่องครับสองหม่อง มามองมันไทยง่ายใช่ก่อน นี่คือง่ายเลยเด้ครับนั่นตัวนั้นบุกปลา เดี๋ยว หลังที่สอง หลังที่สอง
หนึ่งสองสาม
อันนี
มือได้อยู่ได้อยู่
้กระดงนิ่งเลยวะ
มาเบิ่งแน่
เบิ้งเบิ้งเบิ้งเดี๋ยว
นี่เห็นบ่
ครับตัวงามเลยจวดครับบอกนี่ บ่เคยพลาด
หลังต่อไปค่ะ
เนี่ยต้องไปพุ่นละตามข้องนี้ไป พี่ สองแล้วได้เนาะ เจ็ดได้อยู่บอกนี่ กว้างๆใส่หน่อยครับ คอยว่ามันใส่หลายเทื่อแล้วนะ แต่ว่าบ่เคยตำโลจักเทื่อ ตรงนี้ ขนาดมาสามหลังก็ยังได้เป็นโลเนาะ
อืม ไม่ใช่
นี่แหละแถวข้างหน้านี่แหละ เห็นปะ มาในเด้อปู
ทำ
อันนี้
ได้อยู่ค่ะได้อยู่ได้อยู่
จวดครับ
เออ
ตรงแนงตรงแนง
เห็นบ่ เดี๋ยวมีตัวใหญ่ตัวน้อยผสมกันเนาะ
นี่บ่ได้ตัวใหญ่ซ้ำแขนจากตัวเนี่ยบ่งวดนี้ แล้วมันก็ได้ทุกงวดอยู่แล้วเนาะ ฮะหัวได้สามหลัง นี่แหละหลังที่ที่อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยว ให้อ้ายขอน้ำเนี่ย
เดี๋ยวกลับไปทางนี้ดิ
นี่
หนึ่งสองสาม โอ้ได้ตัวหนึ่ง
เอ้าหนึ่งตัวครับตัวใหญ่
เออบ่เต้นนึกว่าบ่ได้มั้งคะนี่
ใหญ่งามอยู่
เออ
หนักบ่
นักอยู่
นี่ทางนี่ ฮะบุกไปยังอีกสามครับยังอีกสามหมานแล้วครับมื้อนี้ บุกป่าหญ้าป่าหญ้านะครับ กล้องสะบัดแน่ก็ขออภัย หลายๆ อยู่ไสล่ะ เดี๋ยวขอยเบิ่งหมองนี่ก่อน โอ้นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่ ใส่ไปก็งงไปแล้วครับ ฮะ มันหมาในเด้อปู
หนึ่งสองสาม
โอ้ยหลอดหนึ่งครับ
อุ้ยได้อยู่ค่ะตัวหน่อยหนึ่ง
หลอดหนึ่งหลอดหนึ่ง ฮะ ไปครับ ถ้าได้แล้วนี่หาแล้วบ่
เออหาแล้ว
ยังอีกสองเนาะ หมูบ่พลาดดอกมือนี่เลือกใส่แต่บอกให้ดีเด้ เพราะว่ามาแก้เจ็ด เห็นบ่มีบ่ เดี๋ยวถ่าก่อน มันหมาในเด้อปัว
หนึ่งสองสามโอ้ได้หลอดหนึ่งคือกันค่ะ
อ้าวหลอดหนึ่งครับหลอดหนึ่งครับ เท่าไหร่นี่ หก
หกแล้วเหลือหลังสุดท้าย
หลังสุดท้ายน่าจะอยู่ทางนี้นะครับ ไปเดี๋ยวคอยน้ำหนาก่อนคอยย่านคอยหลง มันกว้างแต่ว่าใส่ เลือกใส่บ่องมันมีอะนะ บ่องที่มันเคยได้มันบ่พลาด บ่องนี่บ่ฮึนี่ละบ่องนี่ละ หลังสุดท้ายครับ เฮ้อหนักบ่เดี๋ยวนี้
นะเดี๋ยวลากเอา มันไหลออกเบิดแล้วบ่บุ หนึ่งสองสาม
เอ
อุ้
้
ย
ยดวงเด้งเลยครับสุดยอดเลยหลังสุดท้าย
นี่เด้จะถามหาตัวใหญ่กับพ่อใหญ่อยู่ได้หรอซ้ำนี่ พ่อเบิ่งอยู่เออ
งามอยู่ครับโอ้ย
เออ เห็นบ่
ว่าแม่นหลังสุดท้ายได้หลายกว่าหมู่บ่
เออ
สูสีกับหลัง
หลัง
แรกมั้งนี่
แรกหลังสองสามนี่แหละ
ไป ย่างขึ้นไปเครื่องพุ่นละ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับมันได้หลายบันไดมื้อนี้เฮา ฮะ <laughs> หนักว่ะ อีกบ่องหนึงคันไอ้แม่บ้านเพิ่นว่างก็อีได้ ไปถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอกครับคันเพิ่นบ่ว่างกลับไป คันยากกับลูกไก่ สิบ่ได้เบิ่งอันนั้น15หลังแต่ว่า สิยุ่งยากกว่านี้แน่เพราะว่ามันหมุนป่านะ ทางลงมา ทางเทิงก็มีน้ำเหมือนกันครับ เป็นน้ำค่ำ เป็นไร่นาตัวนี้เยี่ยนหลาย เป็นไง ไปครับขึ้นไปเบิ่งเทิงเฮา
นี่ละค่ะ สัวสีหาได้ <laughs> หมุนป่าหมุนดง
ไปครับขึ้นไปดูเทิงเฮา
เมื่อยบ่บาดนี้
โอ้หนักหนัก หาหม่องเทเฮา
ได้เท่าใด
มื้อนี้มาเจ็ดครับ ได้เจ็ด โอ้ย
เมื่อยแรกๆ ว่ะ
มื้อนี้ได้เจ็ดหลัง บ่พลาดครับ แต่มันก็มีได้จังซี่นะ
ได้อันหนึ่ง
ได้ตัวหนึ่ง หลอดหนึ่งอะนะ อยู่สองหลัง นอกนั้นก็งามอยู่ครับ ตัวแงงาม โอเค เบิ่ง รวยๆ ครับ แบบได้หลายนี่ มีสามสี่หลังเลยนี่
โอ้
อันนี้ได้แบบได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่งนี่สามหลัง
ม่วนนั้นก็สิได้
นี่ครับ
สามสี่ขึ้นเนาะ
แม่น สูตรเนี้ยนี่ก็สิเป็น สูตรเนี้ยนี่ก็สิเป็น หอยเชอรี่ ปู แล้วก็ปลา ปลาเฮาลงดีนี่แหละครับ แล้วก็เอาไม้ใส่กันกะไปเบิ่งในคลิปก็ได้ครับ เพชรไว้เบิ่งอยู่ นี่ม่วนได้หลาย ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เติบอยู่ เมื่อย มื้อนี้ก็ขอบคุณครับ ที่กดติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกี้บ่าวแม็กจวด